วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาให้กับเยาวชน และประชาชน ตามความต้องการของชุมชนในท้องถิ่น อันเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาชีพให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ตลอดจนการผลิตและพัฒนาช่างฝีมือให้มีคุณภาพ ตามสมรรถนะอาชีพที่กำหนดไว้ และมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อันส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีความรู้ทางวิชาการตามมาตรฐานสากล และมีทักษะทางวิชาชีพในสาขาที่ตนเรียน ตามมาตรฐานกรอบคุณวุฒิวิชาชีพ รวมทั้งคุณธรรม จริยธรรม ที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ตลอดจนการบริการชุมชนและสังคม มีการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล จนเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ เปิดทำการเรียนการสอนทั้งในระบบและนอกระบบ และระบบทวิภาคี ซึ่งประกอบไปด้วย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และโครงการทวิศึกษา โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ นางชัญณัฐจันเทพา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ นายสว่างสัตธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางเตือนใจภัยคำนาม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวเยาวนิดาสุภาสร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวธนาวดีพิมราช รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 2,071 คน โดยแบ่งเป็นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 1,279 คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 792 คน และในปีการศึกษา 2565 มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 788 คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 395 คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 393 คน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการ ซึ่งใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2566 ทั้งสิ้นจำนวน 42,165,626 บาท 74 สตางค์ และในปีงบประมาณ 2567 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวน 44,779,642 บาท 7 สตางค์ โดยแบ่งเป็น เงินงบประมาณจำนวน 16,676,747 บาท 21 สตางค์ เงินนอกงบประมาณหรือเงินบกส.จำนวน 11,953,989 บาท 86 สตางค์ เงินอุดหนุนการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 9,850,872 บาท และเงินค่าใช้จ่ายเรียนฟรี 15 ปีจำนวน 6,298,033 บาท โดยจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายในตามภารกิจ แผนงาน โครงการต่างๆ ดังนี้ งบบุคลากร เช่น ค่าจ้างชั่วคราว ค่าสาธารณูปโภค เช่น ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ค่าไปรษณีย์ ค่าอินเทอร์เน็ต งบดำเนินงานต่างๆ เช่น ค่าตอบแทน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุในการดำเนินการตามแผนงาน กิจกรรม โครงการต่างๆ เป็นต้น และในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 วิทยาลัยได้ประชุม วางแผน และจัดทำแผนงาน กิจกรรม โครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานของหลักสูตร โดยการใช้งบประมาณที่ได้รับจากการจัดสรรอย่างคุ้มค่า พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่างๆ อาทิเช่น 1. โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. โครงการพัฒนางานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 3. โครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ฟิกอิกจิตอาสา 4. โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนนักศึกษา 5. โครงการความร่วมมือกับสถานประกอบการ 6. โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพและสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการ 7. โครงการพัฒนาทักษะการเขียนแผนธุรกิจ 8. โครงการพัฒนางานแนะแนวอาชีพและจัดหางาน 9. โครงการมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา 10. โครงการออกบริการวิชาชีพเคลื่อนที่ร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่นธุรกันดาร 11. โครงการอาชีวอาสาในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ 12. โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน 13. โครงการวันสำคัญ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 14. โครงการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน 15. โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน 16. โครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 17. โครงการซ่อมแซมและปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ 18. โครงการพัฒนาบุคลากรวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ 19. โครงการปรับปรุงระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนรู้ 20. โครงการสถานศึกษาปลอดภัย 21. โครงการจัดทำประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมและหุ่นยนต์อาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยวิทยาลัยส่งเสริม และพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ทุกประเภทวิชา และทุกสาขาวิชา สู่ความเป็นเลิศ เพื่อสนับสนุนการศึกษาอย่างจริงจัง และพัฒนาหลักสูตรแบบครบวงจร เน้นให้นักเรียนนักศึกษา ได้ฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ เพื่อให้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ อันจะก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามความมุ่งหมายของหลักสูตร โดยวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ดังนี้ ทวิภาคีในประเทศจำนวน 71 แห่ง อาทิเช่น บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอนซูเมอร์โปรดักต์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโทโฮคุไพโอเนียประเทศไทยจำกัด บริษัท SP กันศาสตร์จำกัด บริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทย บริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัด โรงแรมเอเชียราชเทวี กรุงเทพมหานคร โรงแรมเอเชียพัทยาชลบุรี โรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยา บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด บริษัทบีควิกจำกัด บริษัทฮอนโมโนกรุ๊ปจำกัด บริษัท SP Stainless จำกัด บริษัท Global Thai Salt Precision จำกัด บริษัทวาโบรประเทศไทยจำกัด บริษัทไดเกียวคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด บริษัทสยามคีโต้จำกัด บริษัทศูนย์หนังสือเมืองไทยจำกัด บริษัทวาเหม่งจำกัด บริษัทเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัท The QSR of Asia จำกัด บริษัทนิปโปแมคคาทรอนิกไทยแลนด์จำกัด บริษัทมอนเดนิชชินประเทศไทยจำกัด บริษัทสยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรมจำกัด ทวิภาคีต่างประเทศจำนวน 2 ประเทศ คือ ประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่นจำนวน 9 บริษัท มีนักศึกษาเข้ารับการฝึกอาชีพจำนวน 54 คน เป็นระยะเวลา 3 ปี ประเทศจีนจำนวน 1 บริษัท มีนักศึกษาเข้ารับการฝึกอาชีพจำนวน 1 คน เป็นระยะเวลา 1 ปี เพื่อให้คณะครูและนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้วัฒนธรรม พัฒนาตนเอง ด้านทักษะการสื่อสารภาษาต่างประเทศ ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และจากผลการดำเนินงานตามแผนงาน กิจกรรม โครงการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ทำให้วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ รางวัลระดับชาติ ได้รับพระราชทาน ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศครีม สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 16 ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการด้านโครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ สายงานวิศวกรรมโยธาชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 4 ชิงถ้วยพระราชทาน พระเจ้าบรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญเงิน ประเภท หุ่นยนต์ ABU อาชีวศึกษา งานสุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา การแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่า ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ คิดค้นทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับอาชีวศึกษา รอบแชมป์ชิงแชมป์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันทักษะขับขี่ปลอดภัย Honda ครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับชาติ รุ่นนักเรียนชาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง The First Asia Oceania Honda Safety Instructor Competition 2023 ประเทศ Overall Group C Motorcycle CB 150R ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง The First Asia Oceania Honda Safety Instructor Competition 2023 ประเภท ผู้ช่วยครูฝึกชาย ประเทศไทย CB 150R รางวัลระดับภาค ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่า วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีผลการประเมินระดับภาค 4 ดาว การประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2566 รอบการประเมินปีการศึกษา 2565 ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่า วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ร่วมกับสถานศึกษาคู่พัฒนา โรงเรียนบ้านนาว่าเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับยอดเยี่ยม สถานศึกษาต้นแบบแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาหลักสูตรดีเด่น ระดับภาค โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อการจัดทำรูปแบบ และการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาค 14 ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับรางวัลชมเชย มาตรฐานระดับเหรียญเงิน ทักษะการติดตั้งไฟฟ้าและควบคุมไฟฟ้า งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 32 ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับจังหวัด ได้รับโล่เกียรติยศเพื่อเชิดชูเกียรติเพื่อแสดงว่า วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ร่วมกับโรงเรียนบ้านนาว่าเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับยอดเยี่ยม นวัตกรรมด้านการพัฒนาหลักสูตรเชื่อมโยง ระดับจังหวัด โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบ และการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ สถานศึกษาขนาดใหญ่ มาตรฐานระดับเหรียญทอง การประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น และสมาชิกดีเด่น โครงการภายใต้การนิเทศองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท ปีการศึกษา 2565